ปลี่ยนแปลงเร็วมากสภาวะจิตก็คือจะไม่ค่อยเสถียรแต่เป็นคนไหลไปตามน้ำที่พาไป
อืม อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณมิกครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
ว้าทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้จะมาพบกันกับพื้นฐานดวงชะตาชีวิตวาสนาดั้งเดิมของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ซึ่งเรามีแผนกันไว้ว่าเราจะทำเรื่องของพื้นฐานของแต่ละลัคนาราศีให้ครบสิบสองราศีซึ่งพื้นฐานเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับดวงปีไหนดวงเดือนไหนมันคือตัวคุณทั้งชาติภพที่มันมีจุดแข็งจุดอ่อนศักยภาพหรือข้อบกพร่องแบบไหนอย่างไรอันนี้มาพูดในเชิงเหมือนกับพูดในเชิงเหมือนไลฟ์โค้ชหน่อยก็เรียกว่าพูดในเชิงเหมือนกับศักยภาพตัวเองอันนี้พูดถึงศักยภาพทั้งความเก่งและความเฮงด้วยนะพูดถึงเหตุการณ์ภายนอกด้วยแต่มันไม่จำกัดเดือนมันเป็นทั้งชีวิตนะครับ
อ่า อืม อืม แต่ อืม อืมแต่ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกับเราสองคนด้วยนะครับ
ทางช่อง YouTube โหราวาร์ปและเพจ Facebook โหราวาร์ปพยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะครับดังที่เกริ่นไปในสักครู่นี้ก็คือพูดถึงพื้นฐานหรือโครงสร้างหลักหรือศักยภาพและข้อบกพร่องหลักๆของคุณทั้งชาติภพนี้อันนี้คือไม่ใช่ดวงรายเดือนหรือดวงรายปีอันนี้พูดถึงตัวคุณเลย
อืม อืม อืม
ทั้งหมดว่ามิถุนมีอะไรที่ต้องรู้เกี่ยวกับตัวเองบ้าง
อ่า
ถ้าคุณตั้งดวงชะตาออกมาแล้วลัคนาสถิตราศีมิถุนหรือมีดาวสำคัญสำคัญแม้แต่วันที่เกิดเกิดในราศีมิถุนคุณจะมีลักษณะนิสัยหรือโครงสร้างชีวิตดังต่อไปนี้
อ่า ราศีมิถุนเนี่ยคือสัญลักษณ์ราศีคือคนคู่อ่าเป็นสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่อ่าอยู่คนเดียวไม่ได้
คนคู่ ไปไหนคนเดียวไม่ได้ ไปไหนคนเดียวไม่ได้
อันนี้ก็
คำว่าสัญลักษณ์คนคู่ไม่ได้แปลว่าโอ้โหแต่ราศีมิถุนคือชอบมีคู่อยู่แล้วแหละคือเสน่ห์แรงสาวตึมคนชอบเยอะถ้ายังไม่ได้พูดเรื่องความรักเอาภาพรวมก่อนคือปกติเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนละคือแค่กูไปเข้าห้องน้ำเนี่ยไปฉี่ไปอะไรต้องให้เพื่อนไปด้วย
อ่า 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 อืม อืม คนเดียวเหงาเหงา
คือเพื่อนไม่ปวดไปยืนรอหน้าห้องน้ำก็ยังดี คือมิถุนเนี่ยทุกอย่างคือกูจะไม่ไปคนเดียว
อ่า สัญลักษณ์คนคู่นะครับดาวประจำตัวคือดาวพุธก็เป็นดาวแห่งการสื่อสารก็เป็น
อ่า ดาวแห่งการสื่อสารซึ่งจะเป็นดาวเดียวกับราศีกันแต่มีความต่างเยอะเลยเดี๋ยวค่อยบอกว่าต่างยังไงราศีมิถุนเป็นภพสหัชชะของดวงโลกดังนั้นหนีไม่พ้นเรื่องการติดต่อกับผู้คนเป็นราศี
อ่าราศี อืม อืม แล้วก็เป็น อืม
social people ต้องมีเสียงในหัวตลอดเวลาคือนิ่งไม่ได้
อืม เป็นธาตุลมด้วยนะโอ้โหเพราะฉะนั้นความที่แบบว่าผิวอ่าอะไรต่างๆเนี่ย
ธาตุลมอีก ผิวไหวอ่าแต่พุธของมิถุนเนี่ยจะเป็นพุธแบบฟังกับพูดชอบการสื่อสารแบบต้องพูดต้องฟังมากกว่า
ไวอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ อ่า อืมอืม
กันนี่ก็เป็น พุธแบบหนังสือ
อ่านิ่งนิ่งเนี่ยนิ่งนิ่งอ่า
การอ่านการเขียนอ่า จะคนละแบบกันนะครับและเนื่องจากมิถุนเป็นธาตุลมและเป็นปลายธาตุด้วยคือปกติธาตุลมนี่คือการจับต้องได้มันน้อยที่สุดในสี่ธาตุอยู่แล้วไงคือดินเนี่ยดินเนี่ยมันจับได้เป็นกระดาษใช่ไหมจับเอามือแตะสัมผัสได้เป็นของแข็งน้ำถึงจะจับไม่ได้แต่ก็ยังรู้สึกถึงความเปียกไฟก็ยังมีร้อนมีอะไรแต่ลมนี่มันเร็วมากแล้วแบบแทรกไปในทุกอนูได้แทบจะจำกัดกฎเกณฑ์หรือกรอบอะไรให้ลมไม่ได้เลย
อ่า อืม ใช่ อืมอืม ชัดเจน อืม อ่า ลมมันเป็นอะไรที่มองไม่เห็นแล้วมีการเปลี่ยนเร็วมากอยู่ว่าเดี๋ยวลมมาเดี๋ยวลมไม่มีเดี๋ยวลมแรงอะไรเงี้ย
อ่า มองไม่เห็นแล้วก็ อ่า ไปควบคุมอะไรเขายากที่สุดในบรรดาทั้งสี่ธาตุเลย
อ่าไม่ได้เลย ใช่ใช่
ดังนั้นมิถุนจึงมีความที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงเร็วมากสภาวะจิตก็คือจะไม่ค่อยเสถียรจะเป็นคนไหลไปตามน้ำที่พาไปดังนั้นก็คือว่าไปได้เรื่อยๆที่ที่มันลงเช็คอินว่าไงโดนลากมา
อืม อืม
คือมิถุนจะอารมณ์รู้ตัวอีกทีกูมากับเพื่อนกูทำไมวะเนี่ย
ด้วยภาวะอารมณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆอันนี้มันก็จะเป็นทั้ง
อ่า
เรียกข้อดีทั้งข้อเสียนะข้อดีมันก็มีเรียกว่าเรื่องของการที่จะเข้ากับคนอื่นง่ายอะไรอย่างนี้นะเออ
อ่า ข้อดีก็มีก็คือ เข้ากับคนอื่นได้ดีไม่ได้ยึดติดอะไรเยอะแต่ข้อเสียหลักๆของมิถุนเลยคือมิถุนไม่มีความลึกซึ้งกับอะไรทั้งสิ้น
อ่า อ่า อืม
คือไปสถานที่ท่องเที่ยวไหนเนี่ยที่เป็นวัดสถาปัตยกรรมโบราณสถานถ้าเป็นราศีอื่นนี่เขาจะต้องมีความอินกับคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความเป็นมารู้สึกถึงความเป็นจิตวิญญาณแต่มิถุนก็คือแค่ไปถ่ายรูปลง
อืม อ่า อ่า
ไอ จี ว่ากูมาแล้วถ้าเกิดมีใครทุกข์มานี่มึงบอกอะไรมิถุนนี่ไม่ได้เลยนะมิถุนจะมองแค่ว่าเป็นเรื่องเรื่องหนึ่ง
ด้วยความไวด้วยความเร็วนี่แหละนะเออการสื่อสารหรือการที่เขาจะเขาเรียกว่าเอ่อเรียนรู้เร็วแล้วก็เรียนรู้ทุกเรื่องใช่ไหม
เออ อ่า
เออรู้รู้มันไปทุกทุกเรื่องคือใครพูดอะไรนี่รู้ไปหมดเลย
รู้ทุกเรื่องอ่ะ มิถุนแต่ไม่รู้ลึกนะมิถุนจะไม่รู้ลึกมิถุนนี่รู้หมดยันว่าว่าแป้งกวยจับทำมาจากอะไรนี่คือรู้หมด
ไม่ลึกเออไม่ลึก อืม
ไม่ได้ต้องไปอินในดีเทลหรือรายละเอียดกับเรื่องนั้นๆมากดังนั้นถ้ามีความทุกข์หรือมีอะไรก็ไปเล่าให้ราศีอื่นฟัง
อืม ข้อเสีย <laughs>
ก็คือถ้าเกิดคุณต้องการจะเปลี่ยนโฟกัสและคือคุณต้องการจะ
เอง ใจ อ่า
move on หลุดจากสิ่งที่คุณทุกข์แล้วเนี่ยมาหามิถุนได้แต่
อ่า อันเนี้ย อ่านี่
ถ้าคุณต้องการว่า คำปลอบประโลมใจเนี่ยมิถุนไม่มีให้
อ่าไม่ใช่ละ อ่า
เพราะว่ามิถุนมองทุกเรื่องเป็นเรื่องเล็กดาวศุภะอ่ะมันก็จะมีเรื่องของดาวศุภะของมิถุนเป็นราหูนะภพศุภะดังนั้นมิถุนเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวการมูการอะไรเนี่ยเขาชอบสายพราหูเยอะเหมือนกันต่างประเทศที่เขาชอบไปนี่เขาชอบไปทางจีนญี่ปุ่นเกาหลีเพราะภพศุภะเขาเป็นทางสายเลขแปดเออทั้งจริงๆทั้งมิถุนทั้งกันทั้งธนูและมีนเนี่ยที่เป็นพวกราศีปลายธาตุหรือทวิภาวะราศีทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีดาวที่อยู่ข้างหน้าราศีเนี่ยภพการเงินเขาเนี่ยเป็นแม่ธาตุภพการเงินของมิถุนเป็นกรกฎภพลาภะก็เป็นแม่ธาตุจำไว้เลยนะทั้งมิถุนกันธนูมีนเนี่ยสี่อันนี้นะ
อืม อืม อ่า แนวแนวนี้ อืม อืม อืมอืม
จะมีภพการเงินเป็นแม่ธาตุภพลาภะก็แม่ธาตุดังนั้นเวลาเขาได้รับอะไรไม่ว่าจะดีหรือร้ายแต่ส่วนมากมักจะดีเนาะเพราะภพลาภะก็ต้องดี
เพราะฉะนั้น อ่าใช่
แต่เวลาเขาจะได้รับอะไรก็ตามจะได้แบบรุนแรงและเล่าร้อนมากมิถุนจึงมีข้อดีคือเหมือนมีแม่น้ำสายใหญ่มหาสมุทรอยู่หน้าบ้านฮวงจุ้ยดวงดีมากแม้ตัวเองจะไม่ลึกซึ้งหาอะไรเลยแต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยคือรุนแรงมากเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องตระหนักเนี่ย
แล้ว อ่า อ่าผมช่วยดีมาก อ่า อ่า อืม
ว่าเวลาได้รับอะไรเนี่ยแรงมากแต่ตัวเขาเนี่ยเหมือนอาจจะไม่อินคุณน่ะรับมากกว่าคนอื่นเยอะนะมิถุนกันตุลพวกเนี่ยเออ
เหมือนเหมือน อ่าเมื่อ คล้ายๆว่าชีวิตมี
ไม่ใช่มิถุนกันตุลมิถุนกันธนู
ชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างจะฉับพลันทันด่วนพลิกชีวิตได้จังหวะดีๆนี่คือพลิกชีวิตได้
พลิกชีวิตได้อ่า
เป็นคุณสมบัติของราศีที่เป็นทวิเขาเรียกว่าแม่ธาตุนำ
เป็นราศีแห่งปีขานด้วยนะถ้าเทียบกับนักกษัตริย์เนี่ยปีชวดราศีเมษปีฉลูพฤษภปีขานราศีมิถุนดังนั้นปีหกห้าที่จะถึงนี้เนี่ยหลังจากเปลี่ยนนักกษัตริย์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยในปีหกห้าเนี่ยจะเข้ากับว่าปีเนี่ยจะเข้าสู่ปีขานเต็มตัวทางศาสตร์จีนก็จะบอกว่าปีขานก็จะชงกับปีวอกหรืออะไรก็ว่าไปแต่ถ้าทางราศีนี่คือเท่ากับมันเป็นราศีของมิถุนละ
อืม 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 อืม
แปลว่าปีเนี่ยมิถุนจะเริ่มมามีบทบาทในปีหกห้าเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ
อ่าก็อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่มันโลกมันเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นนี่มิถุนนี่ก็น่าจะเหมาะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมากและความเร็วของมิถุนการสื่อสารในธาตุลมเนี่ยมันก็อาจจะพอดีสอดคล้องกันพอดีในภาวะของการสื่อสารแบบไร้พรมแดนแบบนี้นะ
ก็จะประมาณ อืม อืม ก็เป็นราศีที่บอกกับการโลกแบบออนไลน์
แล้วยังไงรอติดตามในคลิปรายละเอียดพวกการเงินความรัก
อืม ในคลิปรายละเอียด อาการเงินเราเกริ่นๆมาแล้วว่ามันมีเหมือนแม่น้ำสายใหญ่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเรารายละเอียดเรื่องความรักแล้วก็เรื่องของการงานของมิถุนว่ามีโครงสร้างหลักอย่างไรแต่โดยรวมมิถุนประมาณนี้แหละและดาวประจำตัวก็สัมพันธ์กับดาวพันธุด้วย
อ่า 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 อืม อืม อืม
จริงๆเป็นคนที่สร้างบ้านสร้างรถให้ตัวเองได้ดีหลายๆอย่างค่อนข้างโอเคนะครับของมิถุนเนี่ย
อืม ก็ใช้เสน่ห์ให้ถูกทางนะ
เข้าสังคมเก่งพูดเก่งสื่อสารเก่งใช้เสน่ห์ให้ถูกทางแล้วดี
อ่า นั่นแหละ อ่าใช้เสน่ห์ให้ถูกทางอันนี้ก็สำคัญ
นะครับ
นะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับลองสังเกตตัวเองถ้าคนที่เรียกว่าเราทำคลิปนี้เพราะว่าคนที่ไม่รู้เวลาเกิดบางทีเนี่ยลัคนาอาจจะไม่ชัดเจนนะลัคนาราศีไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจนไงว่าเกิดช่วงสายๆแต่ไม่เกินเที่ยงอ่ะแล้วพอตั้งลัคนามาแล้วไอ้กูตกลงกูมิถุนหรือกรกฎวะกึ่งกึ่ง
อืม อืม อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ลึกซึ้งกับหาอะไรเลยคงไม่ใช่กรกฎ
อ่า
คือกรกฎนี่เขาจะต้องดื่มด่ำกับทุกสิ่งมากนึกออกไหมไปทะเลทีนี่เขาเหมือนเข้าดินแดนแห่งพระเจ้านึกออกไหม
อ่า อ่า อ่า
แต่มิถุนเนี่ยเหรอทะเลก็คือน้ำผสมเกลือ
<laughs>
เนี่ยมันมันก็ทำให้เราดูอ๋ออ๋องั้นกูไม่ใช่กรกฎนั่นแหละกูมิถุนละดูแค่นิสัยเราก็รู้แล้วเราเป็นราศีไหน
อ่า อันนี้ก็ลองดูนะครับเราก็ฝากติดตามทุกๆคลิปที่เป็น character ราศี ที่เป็นภาพรวมเนี่ยยังไงเราฝากดูนิดนึงเพราะว่าเราก็พยายามจะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ตัวเองได้พอที่จะสามารถที่จะหาแนวทางในการที่จะมาดูดวงต่างๆในช่องอื่นๆได้ดังนั้นบางคนเนี่ยมีปัญหาเยอะมากเลยในเรื่องของว่าไม่รู้เวลาเกิดทำยังไงครับนี่ก็คือเป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะ
อืม อืม ครับ อืมอืม เป็นแนวการในการเทียบ
พยายามเรียนให้เทียบเคียงกับนิสัย
อ่าเพราะแต่ เพราะไอ้ลัคนาที่มันใกล้ๆกันที่ว่าสับสนเวลาเกิดเนี่ยมันจะแบบมิถุนกับกรกฎเนี่ยมันจะใกล้ๆกันแต่ว่านิสัยมันต่างกันเยอะอย่างที่พูดเมื่อกี้โอ้ดังนั้นพอเรารู้ว่าเราเป็นคนแบบเนี้ยโอ้งั้นกูไม่ใช่กรกฎละกูมิอะไรเงี้ยมันมันดูง่ายเลยทีเนี้ยการสับสนลัคนาจะไม่เกิด
อืม อ่า อ่า อืม อ่าอ่า อืมแต่อันนี้มันก็จะมี
นะครับ
บางคนไม่รู้เลยนะว่าเกิดช่วงไหนบางทีก็ต้องต้องจับรู้แต่วันแต่ไม่รู้ช่วงเวลาเกิดเลยอันนี้ก็ต้องเทียบเคียงยังไงฝากติดตามนะครับพบกันคลิปต่อๆไปนะครับ
อ่า ค่อยว่ากัน อ่า นะครับ ต่อต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดเรื่องการเงินเฉพาะการเงินของมิถุน
อ่า อืม
เฉพาะการงานของมิถุนและก็เฉพาะความรักของมิถุนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
อืม เราสองคนลาก่อน ครับ สวัสดีครับ
บ